พูดถึงอาหารอีสานที่เหมาะกับอากาศหนาวๆแบบนี้ เชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงเมนู ต้มขมไส้อ่อน ซดร้อนๆไส้อ่อนเปื่อยๆ น้ำซุปแซ่บๆ เป็นได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้ม สามีเจมาลงครัวเองเลยอย่ารอช้าค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลย สามีเจเริ่มที่ตั้งหม้อไฟแรง ใส่น้ำลงไปท่วมๆ เติมเกลือลงไปเล็กน้อย ใส่ซุปก้อนสำเร็จรูป และใบมะกรูดลงไป ต้มให้น้ำเดือด นำไส้อ่อนใส่ลงไปต้ม ปิดฝาต้มทิ้งไว้ให้สุก สุกได้ที่แล้วใส่รากผักชีลงไป และคนเล็กน้อย จากนั้นใช้ตะแกรงตักไส้อ่อนขึ้นมา สะเด็ดน้ำพักไว้ในถ้วย ต่อมาสามีเจ๊นำเห็ดฟางหัวใหญ่ๆมาหั่นครึ่งให้เป็นชิ้นพอดีคำสามีเจ๊เก็บมะนาวลูกสีเขียวลูกโตๆจากสวนหลังบ้านมาหั่นให้เป็นซีกๆ นำข่ามาหั่นให้เป็นชิ้นๆไม่ต้องใหญ่มาก หั่นตะไคร้แนวเฉียงเป็นแว่นๆต่อมาสามีเจนำไส้อ่อนมาหั่นให้เป็นชิ้นๆขนาดพอดีคำ จะได้ทานง่ายๆสามีเจ๊มาตั้งหม้อไฟกลาง ใส่น้ำลงไป ใส่ข่าตะไคร้ลงไปต้ม ใส่ซุปก้อนสำเร็จรูป เพิ่มความกลมกล่อม ใช้ทัพพีคนเล็กน้อย จากนั้นใส่เห็ดฟางที่หั่นไว้ลงไป ปรุงรสด้วย น้ำปลา น้ำตาล บีบมะนาวลงไปจุกๆ เพิ่มความแซ่บ เพิ่มรสชาติด้วยพริกป่น คนให้เข้ากัน ใส่ใบมะกรูดลงไป ตามด้วยไส้อ่อน และเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกขี้หนู คนเล็กน้อยให้เข้ากัน สุดท้ายโรยผักชีและผักชีฝรั่ง คนอีกรอบให้เข้ากัน หืม กลิ่นแซ่บนี่มันเตะจมูกเลยทีเดียว เสร็จแล้วปิดเตายกหม้อ ตักใส่ชามเสิร์ฟเลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนู ต้มขมไส้อ่อน เมนูแซ่บๆ ซดน้ำร้อนๆ คล่องคอ เหมาะกับอากาศหนาวๆแบบนี้มาก จะกินเป็นกับแกล้มก็ดี หรือจะกินเป็นกับข้าวก็อร่อย เจ๊แนะนำเลย ทุกคนไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ